ส้มเอาจริง มีเราไม่มีเทา ก็ออกมาเป็นนี่ฮะ มีเราไม่มีเทา
อือฮึ
ก็ไม่รู้ทำไมคิดถึงแคมเปญนี้ประหลาดดีนะมีเราไม่มีเทา
ครับ
นะฮะ รวมนโยบายและแผนงานเกี่ยวกับการปราบปรามอาชญากรรมสแกมเมอร์ ทุนเทาการคอร์รัปชัน การสร้างรัฐโปร่งใส
ครับ
นะ คือแคมเปญหลักนี่คือมีเราไม่มีเทามีเราประเทศไทยมีอนาคต
อือฮึ
อันนี้เขาว่าอย่างนี้นะ
อืม
แล้วเขาบอกว่ามีเราไม่มีเทา ไม่มีเทา มีเรามีเศรษฐกิจใหม่ มีเรามีคุณภาพชีวิตดี มีเรามีประชาธิปไตย
โอ้
คือถ้าไม่มีเรานี่จะไม่มีสิ่งเหล่านี้หรอ
ยุคหนึ่งเขาเคยใช้คำว่ามีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเรา
อ๋อ
แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามณเวลานั้น
มีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุง
มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเอากันให้ชัดๆนั่นคือประกาศเป็นแคมเปญหาเสียงแล้วก็ได้มาตั้งเท่าไหร่ร้อย
อืม ก็ได้อันดับหนึ่งอะ
ร้อย อันดับหนึ่งเลยแหละนั่นก็คือเป็นความสำเร็จที่เขาย้อนกลับไปดูแคมเปญเขาในอดีต
อืม โอ้นี่ก็กินบุญเก่าเนี่ยว่ะ ก็ใช้แคมเปญคล้ายๆเดิมเลย
ก็เลยมาคิดว่าตอนนี้มันมีปัญหาบ้านเมืองเกิดขึ้นมากมายเพราะว่าเราเองนะครับยังไม่ได้เข้ามาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้โอกาสเรานะพี่โก้นะเราคือพรรคประชาชนนะ
อืม เราเอาจริง
เราเอาจริง
อืม
เอาจริงถ้ามีเราเมื่อไรอ่ะรับรองมีคุณภาพชีวิตที่ดี
อื
นะมีเราเมื่อไรมีเศรษฐกิจไหมกับแดงวัดใจคลังแสงฉายแสงเนี่ยเหมือนกับเอามาเป็นคู่เทียบ
ม อืม
จริงๆแล้วแต่ก่อนนั้นนะใช่ส้มกับแดง
คือคู่ที่คู่ที่เพื่อไทยเขานี่คือยกเครื่องเพื่อไทย
เขายกเครื่อง
เขาก็พยายามตั้งหน้าตั้งตาจะยกเครื่องนะ แต่ตอนนี้ก็ยกกันไม่ค่อยไหวยังไงก็ไม่รู้
แต่ตอน เนี่ยก็ก็คุยกับหนุ่มเมื่อเช้าเนี่ยเหมือนกับอันนี้ก็แสงอันนั้นก็แสงนะขนาดนะแสงลิบหลีขนาดนี้ยังมาแย่งแสงกันอีกเนี่ยเนี่ยนะ
อ่ะ คือมันก็ประหลาดประหลาดนะ ด้วยความบังเอิญประการใดก็แล้วแต่เนี่ย ไอ้หัวหน้าพรรควันที่ สามสิบเอ็ด ที่เขาจะเลือกกันเนี่ยนะ เอ๊ะสามสิบเอ็ดไหม
อืม
สามสิบเอ็ดเนาะ อ่า ก็ที่เขาจะมีการประชุมเลือกกันเนี่ย
ครับ ฮะ
มันกลายเป็นแคนดิเดตตอนนี้ดูจะเหลือสองคน ที่เหลือจะถอยๆไป
ตกลง สองคนนี่จะเป็น
ฟังว่า
อืม
อืม ก็คือ แล้วมันก็แปลกที่มาเป็นพวกแสงเหมือนกัน
ครับ
คนหนึ่งสุทินคลังแสง
โอ้โห
อีกคนหนึ่งจาตุรนต์ฉายแสง
ถ้าฟังดูอย่างนี้นะชื่อหลังน่าจะกินขาด
เพราะฉายแสงนะ
นะฮะ เพราะเขาฉายแสง
โอ้โหแค่ฉายแสงไอ้นั่นก็มีเป็นคลัง
นะฮะ มีเป็นคลัง นะฮะ
<laughs>
ถ้าถ้าถ้าวัดกระดูกกันนะพี่โก้นะฮะอันนี้ส่วนตัวนะครับ
อ่า เอ๊ะอายุก็ใกล้ๆกันมั้ง
คือ น่าจะไม่ห่างกันสักเท่าไหร่แต่ประสบการณ์และก็การต่อสู้ในทางการเมืองนั้นเนี่ย
อืม
ตรงนี้กระดูกน่าจะต่างกันสักเล็กน้อยคุณสุทินคลังแสงนะครับเป็นหนึ่งในกลุ่มสสนกแลของพรรคไทยรักไทยในอดีตนะครับแล้วก็ก้าวมาจากการเป็น
อืม
น่าจะเป็นครูแล้วก็มา อยู่ในวิทยาลัยอะไรต่อไม่ได้แล้วก็เนี่ยเสนอตัวเข้า สู่การเมืองภายใต้ชื่อของไทยรักไทยณเวลานั้นก็เป็นสสนกแลรุ่นเดียวกับคุณหมอชลน่านนี่แหละ
อืม
แต่นะชื่อชั้นในทางการเมืองเมื่อไปเทียบกระดูกกับคุณจตุรนต์ฉายแสงนั้นเนี่ย
อืม
เป็นอดีตนักศึกษาแพทย์มช.
อืม
แล้วก็มีระยะผ่านมีการต่อสู้มีประสบการณ์ทางการเมืองเอาเป็นว่าเป็นคนเดือนตุลานะเข้าป่าและก็เป็นตัวแทนของฝ่ายประชาธิปไตยมีความเชื่อมโยงกับมวลชนอันเนี้ยความแตกต่าง
อืม
นะซึ่งคุณสุทินคลังแสงนั้นเนี่ยก็เป็นคนหนุ่มในวัยใกล้เคียงกันแต่ระยะผ่านประสบการณ์เนี่ยก็จะ มีไม่เหมือนกันก็ตรงนี้แหละครับพี่โก้
เนี่ยผมเช็คเลย
ครับ
พี่อ๋อยแก่กว่าฮะ
ครับ
พี่อ๋อยนี่หนึ่งมกราสองสี่เก้าเก้าอายุหกสิบเก้าปี
โอ้โห ครับคลังแสงล่ะ
อ่า คลังแสงนี่เอ่อเกิดปีเดียวกับผม
อ้าว
ฮะ
ห้าสิบ สี่ห้าสิบห้า
ครับ
อ่าต้องปีศูนย์สี่
เก้ามีนาสองห้าศูนย์สี่
เฮ้ย อ่า
อ่า ก็หกสิบสี่ปี
ก็
อ่า
ก็ถือว่าอ่าเป็นวัยผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งหมดแล้ว
ฮะ
นะฮะ
ก็ก็ไม่ใช่ Gen Y
เป็นอ้าวเอาละถ้า
เป็น Gen X
ถ้าระยะผ่านตรงนั้นในช่วงวัยที่เป็นหนุ่มสาวจะแตกต่างกันพอมาถึงวัยทำงาน
อืม
คุณจตุรนต์เนี่ยไม่ได้เคยผ่านเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ในเรื่องของการรับราชการเป็นครูเป็นอะไรก็เข้าสู่การเมืองเลย
อืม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  อืมอืมอืม
แต่ชีวิตทางการเมืองจะแตกต่างกันตรงที่คุณจตุรนต์เป็นทั้งรองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการเป็นรัฐมนตรีอะไรอีกไม่รู้ก็เป็นเป็นถึงรองนายกมาแล้ว
ก็เป็นเป็นหัวหน้าพรรคอยู่พรรคนึงเหรอ
นะ เป็นหัวหน้าพรรคอยู่ด้วย
อ่า
นะส่วนคุณสุทินนั้นสุทินผ่านการเป็นรัฐมนตรีครั้งหนึ่งตอนเป็นบิ๊กทิน
ครับ
อ่าแต่ประสบการณ์ในสภาถือว่าเป็นระดับขุนพลลุกขึ้นอภิปรายนำเสนอประเด็น
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นคนปิดจบนะ
อ่าก็ต้องไม่มีคนแล้วไง
อ่า อ่า
อ่า
อ่า อ่า
เพราะนั้นถ้าวัดกันสองคนนี้พี่ก็ให้ภาพต่อยสักนิดหนึ่งว่าทำไมต้องเป็นคลังแสงทำไมต้องเป็นฉายแสง
คือเขาบอกว่าตอนนี้เนื่องจากมันเป็นคนละครึ่ง
พรรคคนละครึ่ง
เป็นมาคนละครึ่ง
พรรคหารสอง
มันก็ต้องฟังเสียงของสองตระกูล นะก็คือตระกูลบ้านจันทร์กับตระกูลจึง
ครับ
ซึ่งตอนเนี้ยก็ ก็มีการคือพงกวินเนี่ยคุณพี่โฟมเนี่ยก็บอก
ครับ
เอาไว้รอก่อนแล้วกันหรือหรืออย่าเพิ่งเลยหรืออย่าเพิ่ง
ยัง
ขืนหรือครึ่งนี่
อ่า
อัวแย่แน่เพราะมันมันตระกูลจึงอ่ะ
ครับ อ่า
ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าก็ก็จึงอย่างเดียวแล้วอาจจะ
ก็ก็เลยจึงก่อน
อาใจอย่างเดียวไม่พอทีเนี้ย
อ่าอ่าแต่ว่าก็ก็มาดูว่าเอ๊ะจะเอางั้นเอาไงต่อดี
นะ
ก็มองในแง่คุณจตุรนต์ก็หวังฐานเสียงของกลุ่มคนเสื้อแดงเป็นหลักเลยละว่าง่ายๆนะฮะแล้วก็หวังว่าภาพลักษณ์ของคุณจตุรนต์ที่เป็นนักต่อสู้ทางในเชิงอุดมการณ์แล้วก็มีจิตวิญญาณไปทางส้มหน่อยๆด้วยซ้ำไปเกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ
อาจจะสู้กับส้มได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็พูด ในลักษณะเชิงอุดมการณ์เวลาสปีดเชิงอุดมการณ์เนี่ยมันมีภาษาซ้ายเข้ามา
อือฮึ โอ้
เข้ามาประกอบ
ดูมีภาษาที่สวยงามสละสลวยกว่า
อ่าอ่าอ่าเพราะนั้นก็หวังหวังหวังฐานกระแส
อา
หวังกระแส
ครับ เป็นตัวเชื่อมเป็นข้อต่อ
แต่ถามเออพูดจริงๆก็คือแรงหนุนของฝั่งนี้จะมาจากพวกที่เป็นรุ่นบัญชีรายชื่อ
อ๋อ
รุ่นรุ่นพ่อรุ่นพ่อซะเยอะแล้วก็เป็นพวกที่เอ่อเขาพวกนักรบห้องแอร์เขาเรียกพวกนี้นักรบห้องแอร์
ครับ คือ พูด พูดง่าย ๆ ก็คือมีชื่อมีประสบการณ์ แต่จับต้องเรื่องฐาน เรื่องคะแนนเรื่องอะไรไม่ได้
อ่าแล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในฐานบัญชีรายชื่อเป็นหลัก
อืม
ก็พวกนี้ก็เลยอยากจะเอากระแสมาสู้เพื่อหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูไปอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์
ครับ อืม
ก็ก็มาด้วยอ่านึกออกไหม
ครับๆ อา
แต่ฝั่งอีกปีกหนึ่งเนี่ยอันนี้คือฝั่งฉายแสง
ครับ
ก็หวังได้แสงจากจตุรนต์
ครับ
ฝั่งฉายแสงนะ
อือฮึ ครับ
แต่ฝั่ง คลังแสงคือคุณสุทินเนี่ย
อือฮึ
พวกนี้เป็นพวกที่พอจะมีแสงในตัวเอง
ครับ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยหลักก็คือต้องให้ ให้ฐานกำลังกับ ให้
สส เป็น สสเขตกันทั้งนั้นน่ะ
อ่าสสเขตต้องมีบทบาทนำสิ
อาครับ ครับ
จะมาปล่อยให้บัญชีรายชื่อนำได้ไงก็เลยมองไปที่สุทิน
อื ม ครับ
แล้วก็มองว่าก็กึ่งกึ่งตัวแทนสส
ภาคอีสาน
เขตแล้วก็ภาคอีสานด้วย
อ๋อ